คือสองแถมหนึ่งจะเป็นหนึ่งสองเก้าเก้าครับ
เออ เข้าใจยังโอ
หนึ่ง
้
หนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งสองเก้า
สองเก้า
มีคูปอง
เก้า
หนึ่งสองเก้า
ห้าเก้าศูนย์หรอ
โอเคครับ
เก้าสามกระปุก
คอดังกึกนิดนึงเมื่อกี้
ฮะ
อ๋อมึงผลิตผลิตแต่ตาใช่ไหม
พี่บูพี่บู
อ๋อ
นี่บิดคอลูกค้าแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองเก้าเก้าครับหนึ่งสองเก้าเก้าสอง
มีดูแลพี่บูด้วยพี่บูดูเรามา
อันนี้นะใครนั่งออฟฟิศใครเป็นคนที่ทำออนไลน์ในเหมาะ
แถมหนึ่ง ใช่
อืม
อ่าใช่ครับ
มาก เท่าไหร่นะ
หนึ่งสองเก้าเก้าสองแถมหนึ่ง
ถูกมาก
ใช่แต่ถ้ากระปุกเดียวหกเก้าศูนย์ผมแนะนำซื้อสองแถมหนึ่งดีกว่า
มึงพูดเป็นของจริงได้ไหมกูงงหกศูนย์หนึ่งเก้าเก้า
ราคาพิเศษ
ไลฟ์เราไลฟ์เราเหลือห้าร้อยเก้าสิบนะคะหนึ่งกระปุกและสามกระปุกเหลือที่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
อ่า อ่าครับ
โอ้ยงั้นรวบสามกระปุกไปเถอะ
ใช่ครับ
ไอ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 หนึ่งอ๋อสามกระปุกหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสาม
เออ
ใช่ครับถูกต้อง
กระปุกเลยนะ
ใช่ครับ
กระปุก
ซื้อสามปุกคุ้มกว่าว่ะ
ใช่ครับคุ้มกว่าเยอะ
ใช่
ใช่มันพันอ่อนๆเองนะ
ใช่
อันนี้พวกออฟฟิศ
พี่อูนะ
ตกกระปุกละสามร้อยกว่าบาท
ใช่
ออฟทำงานออฟฟิศหรือว่าพวกที่ต้องจ้องจอเยอะ
ใช่ ใช่
ใช่เล่นเกมด้วย
อ่ามีอาการตาล้าบ่อยๆอย่างเงี้ยแนะนำ
เอาอันนี้
อืม
ตัวนี้เพราะจะบำรุงสมองไปด้วยครับเพราะเราคิ
อ่า
อ่า
ดมาให้แล้วในตัวเดียว
ก็คือหนึ่งถึงสองแคปซูลต่อวัน
อันนี้เป็นแนะนำหลังอาหารเช้า
อันนี้สมองมึงสมองดียัง
ตอนนี้กำลังดีครับ <laughs> นวดนวดกำลังเพลินเลยครับนวดกำลังเพลิน
อ่ะตัวต่อไปเลยตัวต่อ
พี่บู
โอเค
ไปเลย
โอเค
ตัวนี้นะคะแบบว่าจ้องจอเยอะ
ว่ามึงขายตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยขายดีมาก
เออ
อืม
โอ๊ย
แต่มันต้องกินพร้อมกันด้วยไงพ่อถ้ามีหลายอาการ
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตัวนี้ขายดีกว่าตัวนี้อีก
เอาเหรอ
โอ้เหรอบลูเหรอ
อุ้ยตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
ใช่เพราะแบบความเสื่อมเริ่มเยอะ
นี่ไง
อ่าใช
เสื่อมของตาไง่
แบบคนที่มีอาการวุ้นที่ตาเสื่อมตาแห้ง
เออ
แล้วมันกินด้วยกันหมดเลยได้ปะ
สูตรบลูเน้นเสื่อมนะเน้นเสื่อมนะ
ได้ครับ ได้ครับทานร่วมกันได้
อย่างนี้วันหนึ่ง
สันดานเสื่อมช่วยไหม
สัน
ไม่ไม่ไม่
อ๋อจ้ะ
ตัวต่อไปตัวต่อไปสันดานเสื่อมให้เล็กหน่อย
เออ
หนึ่งกระปุกมีกี่แคปซูลคะพี่บู
สามสิบครับ
สามสิบ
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 ค่ะ
แคปซูล
ทานได้หนึ่งเดือนเลยเนาะ
คุณแม่
แล้วอย่างเงี้ยถ้าคนกินสามกระปุกอะ
ใช่ครับถูกต้อง ครับ
ปริมาณเม็ดต้องกินยังไงหรือเวลากินต้องยังไง
อ๋อ
อย่างละเม็ดก็พอเนาะ
ถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าของเราจะสั่งสักสองสองแบบ
อ๋
อืม
อาจะทานค้ากันอย่างละหนึ่งแคปซูล
อ
อ่า
ได้ครับส่วนถ้าใครอยากทานสามสูตรเนี่ยก็ทานได้เหมือนกัน
เช้าเย็น
ใช่ครับก็แบ่งเอา
คุณยุ้ยถ้าต้อไปสูตรบลูค่ะถ้าเน้นต้อสูตรบลู
ใช่
แบบต้อนะ
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าคุณยุ้ยก็ต้องจ้องจอด้วยแหละเอาเดย์ไปด้วย
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ขาย อ้นเท่าไหร่ขายหน่อย
ค่ะพ่อ
ราคาหนึ่งกระปุก
ปกติหกเก้าศูนย์ตอนนี้เหลือห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
สามกระปุก
สามสิบแคปซูล
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใช่
โห
เก้าบาทได้สามกระปุก
เอาไปสามกระปุกแต่คละได้ใช่ไหมคะสามกระปุกคละได้หมดต้องการอะไรเยอะอะไรน้อย
ใช่ครับได้ครับก็คือ ใช่ครับ
วันหลังพวกมึงมาทั้งหมดเอาไปผสมกันแล้วไม่กูแดกทีเดียวได้ไหม ไอ้เรื่องหลายๆเจ้าเนี่ย
โอ้ยตอนแรกผมก็อยากทำอย่างนั้นแต่
ไป
โอ้แต่
ว่า
กวน
ว่า
โดสมันไม่ได้
อ๋อ
อืม
มันเหมือนแบบว่าเราจะกินอาหารนะครับมันก็ไม่สามารถอัดทั้งหมดลงไปในหนึ่งแคปซูลได้
นี่ไง จ้ะ เออ
เราก็เลยเลือกแล้วต้องแบ่งออกมา ครับ
ดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจนะคะเราต้องรักษาให้
ถูกต้อง
มีลูกค้าถามต้อกระจกทานได้ไหมคะ
ดี
ทานได้ครับทานได้ครับ
บลูค่ะไปที่บลูเลย
อ่า
ทานสูตรหมูได้เลย
บลูคือ
อืม
ใครเป็นต้อไว้อีดอกแล้วกูถีบแม่งเลย
ต้อกระจก
พ่อ เขาก็ต้องเป็นต้อเนื้อต้ออะไร
ต้อเนื้อ ต้อเนื้อสูตรไหน
บลูค่ะ
ตอนเนื้อทานเป็นสูตรหมูได้เช่นเดียวกันใช่ครับ
สูตรบลู
แต่จริงๆเราบำรุงคู่กันกับเดย์ก็ได้นะเพราะว่าเราจ้องจอบ่อย
โอ๊ยเป็ดมาแล้ว
ถูกต้อง
อ๋อต้อต้อเนื้อมันเป็นในตาได้ด้วยเหร
จริง
ต้อเนื้อมันจะอยู่ที่ส่วนใหญ่จะมาจากหัวตาครับแล้วค่อยๆลามเข้าไป
ใช่กินเลยอ่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่พวกนี้จะโดนฝุ่นเยอะโดนลมเยอะ
ค่ะ
อืม
เราต้องป้องกันบ้าง
พี่พี่เป๊กเอาไมค์ไป
เอาอีกแล้วนี่หันหน้ามองอีกแล้ว
ตายแล้วตายแล้วพี่บูเกิดเหตุแล้วค่ะ
นั่นแหละอยากให้สั่งสามเซตสามตัวนี้เลยนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
จริง
กินควบคู่กันมันจะดีดีทุกอย่าง
ทำไมพี่บูถึงตัดสินใจมาไลฟ์นี้คะ
นี่โดนบิดคอ
ใครแนะนำใครแนะนำมาคะ
เพื่อนครับ
เพื่อนแนะนำมา
เพื่อนชอบพี่เป๊กครับ
อ๋อเพื่อนชอบพี่เป๊กเขาแนะนำมาพี่เป๊ก
เอ้ยมึงคิดอะไรพี่วะเนี่ย
มึงคิดอะไรกับพี่วะเนี่ยเขาชอบพี่เป๊กเขาเลยแนะนำพี่บูมาขายที่นี่
ชอบแบบว่าผู้ชายผู้ชายใช่ไหม
อ๋อ
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่
ชอบดูพี่
ชอบดูไลฟ์
ไม่ใช่จะมาเล่นดากเดือกไง
ไม่ใช่
ชอบให้พี่ด่าเขาชอบให้พี่ด่าพี่ด่าเขาหน่อยได้ไหม
ไอสัตว์
เออ
เออสะใจแล้ว
ราคาดหวังยอดมากน้อยขนาดไหนนะคะคุณบู
อ๋อจริงๆแค่มาพบทุกท่านก็โอเคครับ
ว้าวเขาไม่หวังยอดแล้วพวกเรา
แต่แต่ถ้าดันได้ด้วยก็ดีถ้าดัน
สบายใจแล้วสบายใจแล้ว
ไม่เราเห็นยอดอยู่
ได้ด้วยก็ดี ถ้าดันให้ด้วยก็ดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวเอาเอายอดใหม่มาสามทับสามกูโฆษณาไปเรื่อยเนี่ยวันเลิกวันวันเลิกไลฟ์เนี่ย
พอลิ้นลอยแล้วพอลิ้นลอยแล้ว
จริงๆสินค้าของพี่เขาเนี่ยเหมาะกับพวกเราทุกคนแล้วก็เหมาะ
มาก
เอ้ย
กับคนไทยมากๆ
ใช่ใช่
ใช่
น้องขอพี่ลองไอ้เบลอ
เออลองเบลอ
สักกระปุกกระปุก
ต้องต้องต้องกินน้ำครับ
บลูบลูสูตรบลูหรือว่าสูตรเดย์คะพ่อ
เอาเอาของที่เราเอามาให้ด้วย
เฮ้ยพี่คนกินอะไรน้อง
นี
Blue Black
่
Blue Black Day
เด
นี่
คือเดคือมองไม่ถูก
เออ
ใช้จอเยอะ
ต้องใช่ไหม
ใช่
สันดาน
จ้องจอนานเพื่อนคุณบูชื่ออะไรคะคุณ
จ้องจอนาน
เอกครับ
คุณเอกก็คือชอบคุณพ่อแล้วก็จะเอาสูตรพิเศษมาให้คุณพ่อกินตอนนี้
ใช่
ตอนนี้อยู่ในตะกร้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บ้านแต่ยังไม่กด
ใช่
confirm
ครับ
รบกวนกด confirm ด้วยเพราะว่าไลฟ์เราจะยกเลิกแล้วนะคะคุณจะไม่ได้กดคุณจะไม่ได้กดในช่องนี้แล้วเพราะฉะนั้นรีบกดเป็นกำลังใจให้พ่อด้วย
รีบกดค่ะนี่เขาพิมพ์พิมพ์มาบอกว่าห้าร้อยแปดสิบหกบาท
ใช่
ครับส่วนใครที่แบบว่าอยากคลาสสูตรนะครับก็แจ้งเลขออเดอร์ไปทางแชทได้เลย
อืม
นะครับแล้วก็แจ้งเลยว่าอยากได้สูตรไหนบ้างอะไรเงี้ย
อืมอ๋อ ทานสามตัวพร้อมกันได้ไหมคะได้
ทานสามตัว
ได้ครับยัง
ต้องแบ่งมื้อทานไหมคะ
เออว่ะ
ก็ถ้าทานสามตัวเนี่ยก็แบ่งมือได้ครับตัวสีสีเหลืองสีส้มเนี่ยแนะนำหลังอาหารเช้าหนึ่งแคปซูลส่วนตัวนี้ก็ทานหลังอาหารเย็นได้อะไร
อืม อ่า อืม
อ่ะ
ใช่
นี่สามีส่งมาเลย
ค่ะ ว่า
พอพอมีผลิตภัณฑ์อย่างนี้อ้นความดันตาพี่ขึ้น <laughs> นางต้องกินละ
ให้ร่วง
เออ
ได้จ้าสามีเดี๋ยวเอาไปให้นะคะลุงเอเดี๋ยวขอเบิกพี่เอกให้จ้าลุงเอความดันจ้ะ
เพราะว่ามีความดันตา
รบกวนพี่เอก
มีจ้องจอ
จ้า
แล้วก็อีกอันนึงคืออะไรนะคะ
อ่าสำหรับคนที่ตาล้าบ่อยๆ
ตา
ปลาร้า
อะไรเงี้ยใช่
ลา
คล้ายๆกับปลาร้าไหมปลาร้า
ตาล้า
ไม่ไม่ขายไม่ขายอันนั้นจะเป็นอีกแบบ
ไม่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 
โอ้
หนึ่งใช่อันนั้นจะเป็นว่าร้านสะดวกซื้ออันนี้จะเป็นดวงตาลา
ปลาร้าเมื่อย
ใช่
เมื่อยล้า
จ้องบ่อยๆสมองเบลอ
เออ
เออใช่เดี๋ยวขอเบิกสูตรความดันตาให้ลุงเอจ้า
อะไร ครับ
ได้ค่ะพ่อใหญ่
ครับ
ปรึกษาได้นะคะสอบถามได้นะเจ้าของมันนั่งตรงนี้เองอ่ะ
ใช่สอบถามได้นะครับเดี๋ยว
ปรึกษาก็ได้เลย
ช่วยแนะนำได้
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะร้องเพลงโชว์
อ่ะพ่อจะร้องเพลงแล้วพี่หมูติดอะไรไหมคะพี่เอกคะพ่อจะร้องเพลงแล้วไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเนาะฮะ
ขอสักเพลง เร็วอยากฟังอ่ะหนูอยากฟังด้วย
โอเคค่ะ อ่าพ่อเอาเลยจ้ะ
แล้วลูกค้าก็กดไปเลยนะชำระได้เลยนะคะราคาดีมาก
Request เพลงได้เลยครับ
เดี๋ยวมึงด้วยไอ้สัตว์
เพื่อนพ่อริ้วรอยแล้วรีบกดนะ
เหี้ยอันเหี้ยมากเลย
หนึ่งกระปุกห้าเก้าศูนย์
เพลง
อืม
นะจ๊ะตอนนี้จากหกเก้าศูนย์นะค
นี่แหละ
จ้
ะ
อืม
าดวงตาของเราสำคัญนะคะเราใช้ตาหลักเป็นหลักเลยนะสำหรับทุกวันนะ
ใช่ครับ
ใครไปช่วยน้องหน่อย
แต่เรามีอาการตาแห้งเพราะอ้นทำเลสิกมันจะตาแห้งก็
อ๋อ
อ๋อใช่
คือตัวตัวบลูเนาะ
ใช่
ให้มันชุ่มๆหน่อย
ใช่จริงๆคนตาแห้งพวกแบบใส่คอนแทคเยอะๆก็ตาแห้งเหมือนกัน
รออยู่นาน อยากกระซิบเธอ
โอ้ตาแห้งใช่
คำ
พี่บูพี่เอกพ่อร้องเพลง
ที่สร้างเสีย
อุ้ยหนูถูกหวยแน่เลยหนูได้ฟังเพลงอ่ะ
หัวใจ
คุณโซย่าค่ะแต่ละสูตรแตกต่างกัน
ได้แต่รอ
ใช่ครับ
แต่รอ
ตอนนี้ตาแห้งนะ
ตาแห้งแล้วต้อต่างๆ
แล้วอ
ตามตะกีร้าสามสูตรได้ไหมจริงๆก็แจ้งไป
กเมื่อไร
อุ้ยพี่ร้องเพราะนะเนี่ย
ในแชทได้เลยนะครับ
โปรดเถอะใจ
เดี๋ยวทางเราจะคลาส
โปรด
ร้องเพราะ
สูตรให้
จงได้เอ่ย
เนาะ เขาร้องเพราะ
แจ้งเลขออเดอร์ด้วย
เปลี่ยนไหม
แจ้เลขออเดอร์ถ้าถ้าจ้องจอนานๆไปที่สูตรเดย์จ้ะ
ใช่ครับ
สูตรเดย์นะถ้าความดันต้อง black เหมือนลุงเอลุงเอต้องกิน
เอาต่อเลยพี่
black แล้วเพราะ
ต่อนะ
โอ้ร้องเพราะมาก
ความดันขึ้นบ่อยๆ
อ่ะ
แล้วเวลาเวลาเอแบบความดันขึ้นมันจะเป็นยังไง
เมื่อก่อน
นางปวดหัว
เคยจะ
หรอ
มันจะ
ใช่มันจะ
เข้าใจ
แน่นๆมันจะแน่นๆใช่แต่จริงๆถ้าหาหมอด้วยก็ดีครับ
แน่น
เกิดจากอะไรอ่ะ
ใช่จริงๆต้อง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 หาหมอเพราะว่าบางทีความดันมันมาจากต้อด้วยมีบางทีมีต้อมัน
เห็นคนร้องไห้ก็ไป เรา
คือ
ก็ดันความดัน
ไม่ไม่มีเนื้อ
ใช่พอเป็นความดันตาสูงๆมากๆมันจะเป็นต้อหิน่
นี
โอ้โห
พออ้นอะต้อหินความดันมาพอไปลอกต้อหายเลย
คอนเฟิร์มสองได้ไง ไอสัตว์
ต้อหินมันไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งคือมันมันรักษาไม่หายขาด
ใช่
ใช่
พี่ย้ำโปรย้ำโปรหน่อย
โชคร้ายนั้นม
โอเค
ย้ำโปรหน่อย
า
โปรครับหนึ่งกระปุกครับห้าเก้าศูนย์เนาะในไลน์นี้อ๋อเหลือห้าแปดหก
มันมาถึงที เอาฟังเพลงก่อน
ไม่ให้พูดโปร
นะครับ
ไอ้เฮียน้องฟังเพลงก่อนไอ้
อีกเหรอ
อ๋อ
สัตว์
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
หยุดเวลา
ออกไปกับภาษีได้ไหมคะ
พี่เอก
ออกได้ครับได้ครับ
พี่เอกพาเพื่อนมาทำไมไม่มาขาย
ใน TikTok ไปกดเอาได้นะใน
เฮ้ย
เอง
TikTok กดได้
เดี๋ยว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 
ออกใบกำกับภาษีได้ไหมคะ
ส่งน้องนะ
ออกไปกดเอาใน TikTok ได้เลย
ได้กดตรงไหนอ่ะ
ได้ครับ
เย็น
อ๋อทักบอกแอดมินขอออกใบกำกับภาษี
เดี๋ยวฝากพ่อลองก่อน
อ๋อ
ได้จ้ะไม่ต้องกลัวนะใจเย็นนะเดี๋ยวพี่เอกออกให้
เห็นคนร้องไห้ก็ไป
ฟังเพลงจากพ่อใหญ่สัญชัยก่อนจ้ะพี่บู
พ่อใหญ่
บอกเนื้อหน่อย
เคลียร์การขายก่อน
โชคร้ายนั้นมา มันมาถึงที่ของเรา
ต้อเนื้อทานแล้วจะลดอาการได้ไหม
จะเอา
อ๋อต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่ได้ทานแล้วแบบว่าหายปุ๊บปั๊บไปแต่ว่ามันจะลดความเสื่อมให้มันแบบ
ยัง ไงกับน้ำตาขอเนื้อเพลง หัวใจฉัน
ชะลอการขยายตัว
เจ็บเอามึงเอาไหมไอ้นี่พูดนะ
เออไม่เป็นไรครับ
เนี่ยลองดูว่ามันจะได้ยินไหม ได้ยินไหม พูดดิ
ครับได้ยินอยู่เนาะ
อ๋อหมายถึงว่าให้เอาไมค์ใกล้ๆแบบวาวพูดอย่างเงี้ยใช่พูดโปรพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่พ่อร้องได้พ่อไม่ว่า
อ๋อผมใกล้ๆเหรอครับ
อ๋อเอาไปจี้อย่างนี้เอาไปอย่างนี้
ให้พูดวาวอย่างเงี้ยค่อยๆพูดพูดอย่างเงี้ยแบบน้องวาวโรสโก
กำลังเพลินกับเสียงพ่ออยู่
โดยเฮีย
พ่อร้องต่อเลยจ้าเดี๋ยวก็พี่บูขายของต่อจ้ะ
อะไร อะไรของมึง
ฉันเจ็บ
อ่ะสินค้าทั้งสามตัวเหมาะกับใครบ้างพี่พูดไปเลยลูกค้า
อ่ะ โอเคครับตรงสูตรบูเนี่ยเหมาะกับคนที่ความเสื่อมเริ่มเยอะแล้วอายุเริ่มเยอะแล้วนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าเลือกสูตรไหนเอาสูตรเนี้ยจะค่อนข้างครบถ้วนทุกอย่าง
อืม อืม
จ้ะ
นะครับเป็นสูตรบูเนาะแถบสีน้ำเงินนะครับส่วนแถบสีส้มเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีอาการอะไรเลยต้องการบำรุงดวงตาและสมองก็จะแนะนำไป
อืม อืม
เออเอา
สูตรสีส้มอันนี้
พงพัดบ้างเนี่ย
นะครับส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องความดันตาอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแบบไปหาหมอมาแล้วแบบเอ้ยความดันตาคุณเริ่มสูงนะดูแลด้วยสูตรแบบ
จากครั้ง
อ
อันนี้
อ่
่าครบเลย
จะ
าอ่า
นะคะทุกคนแล้ววัน
ใช่ครับ
ชัดเจน
นี้ราคาสามตัวคือแบบปังมาก
ใช่ครับ
ราคาไหนคะ
เอ่อเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าใช่ไหมครับเมื่อกี้ตามที่
อืม
แจ้งไว้แล้วก็ถ้าเป็นอ๋อเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะครับขอไป
โอ้ยลดลงมาอีกแล้วนะคะทุกคน
ใช่ อันนี้เป็นราคาพิเศษมากครับจนถึงเที่ยงคืนใช่จนถึงเที่ยงคืนครับ
ราคาพิเศษมาก แค่เที่ยงคืนเท่านั้นนะรีบกดสั่งเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเวรกรรมขึ้นยังไงนะเวรกรรม
ต้องบอกว่าราคาดีที่สุดในทุกแพลตฟอร์มแล้วนะ
สูงไง
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ขายมาหลายที่แล้วอันนี้ราคาดีสุด
ใช่
ละเด็กเออไม่ใช่ผู้ผิดวัยไหนถึงจะเริ่มกินได้เลย
อืม
ตั้งแต่หกจริงๆหกหกขึ้นมาทานได้หมดเลย
โอ้เด็กก็ทานได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องถ้าเด็กๆก็แนะนำเป็นสูตร day ดีกว่าเพราะเวลาเขาเรียนอะไรเงี้ยก็ต้องใช้สมองด้วยจ้อง
อ๋อ
โอ้ใช่จ้องเยอะ
หนังสือจ้องแท็บเล็ตเยอะ
อื
เงี้ยครับก็แนะนำเป็นสูตร
ม
day จะดีที่สุด
แล้วเด็กสมัยนี้ไม่ได้เหมือนเราสมัยก่อนที่จ้องกระดาษนะ
ใช่ครับ
จ้องแต่จอเนาะ
จออย่าง
แสบต
ทุกอย่าง
เดียว
า
ทำจอหมด
เจ็บเจ็บ
โอ้กระบ้งกันบ้าน
ใช่ครับมันจะแสบตา
อืม
อืมเจอแสงสีฟ้าเยอะมันก็ไม่ค่อยดีครับ
ใช่ค่ะปวดหัว
ใช่
ลูก
อย่างนี้เด็กสมัยนี้เขาคงจะสายตายาวเร็วกว่าสมัยเราเนาะ
ก็มีส่วนนะมี
จะสั้นด้วยไหมจะสั้นด้วยไหมหรือว่า
จริงๆจริงๆสั้นยาวเอียงนี่มันเกิดจากพันธุกรรมจะเป็นส่วนใหญ่
เขาอยู่กับหน้าจออะ
ครับจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราใช้งานบ่อยขนาดไหน
อ๋อ
เอ๊ะเหลือ
แล้วอย่างนี้เด็กเด็กสมัยเนี้ยเขาจะ
ได้กี่
เออเมื่อกี้มีอะไรอะแวบๆอะ
อยู่กับหน้าจอ ตั้งแต่เด็กอ่ะ
หนุนไหล่
ครับ
มันส่งผลอะไร
ไว้
มันจะไม่ดีตรงที่ถ้าเด็กๆเนี่ยถ้าเราเจอแดดบ่อยๆครับ
เพื่อ
สวยจ้ะ
สายตาเรา
ให้ดูไหล
อืม
จะปกติแต่ถ้าเราไม่ค่อยเจอแดดสายตามันจะเริ่มมีปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับจ้องจอ
สูง อ๋อ
ใช่
จากครั้ง
ครับเขาเลยบอกว่าเด็กๆอ่ะให้ไปเจอแดดเยอะๆ
เราเคยมีกัน
จะดีต่อสุขภาพ
อยู่ๆก็พลัน
ครับผม
มาทิ้งกันไป
เฮ้ยเขาร้องเพลงเพราะนะนี่
เจ็บช้ำเธอทำกันลง
พี่บูจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะขายช่องนี้นะคะ
ได้ครับ เราได้หลายมูดดีครับ
เจ็บนี้มันแรงกันตัว
ถ้าพี่บูลองได้ขอให้พี่บูลองตาม
เรื่องราวในหั
คุณพ่อได้เลยค่ะ
วมันตามมันเตือน เจ็บพร้อมจะยอมฟันเฟือน
คู่แข่งอำพลเหรอ
ฟันเฟือนนะ
สติเลอะเลือนถ้าลืมได้ลง
คู่แข่งอำพล
ไม่อยากรู
พงพัด
เออ้
ว่าตัวเองเป็น
ใคร
ใครไม่
ไม่อยาก
ไม่
อยากรู้ว่า
รู้
ว่าเคยรักใครไม่อยากรู้ว่าเคย
เค ย ใคร ไม่อยากรู้ว่าเคย
ระหว่างฟังเพลงก็กดชำระเงินกันได้เลยนะ
ใช่
หลอกจน
คะ
ครับ
เสียคน
ถ้าใครอยากเออเปลี่ยนสูตรอะไรเงี้ยก็แจ้งไปทางแชทได้เลยนะครับแจ้งเลขออเดอร์ด้วยก็ดีนะครับ
อย่างนี้ รู้ว่าตัวเองเป็นใคร
มีคนชมว่าเพราะมาก
รู้ว่าเคยนอนร้องไห้
เพราะยังไม่ได้ร้องเลย
รู้ว่าเคยเคยให้ชีวิติ
ชีว ต
ใคร
ไป
เฮ้ยหรือว่าวันที่สามสามเราจะชวนว่าหนุ่ยพี่ปูอะไรพวกนี้มาเนี่ย
อ่าทำคอนเสิร์ตอีกแล้ว
ต้องจัดที่รังสิตแล้วล่ะ
เอาแล้วจัดงานใหญ่แล้ว
แต่ละสีต่างกันยังไงคะฟังไม่ทันเอาอี
จง ลงใจ
อ่าโอเคครับอ่าถ้าใครแบบว่าความเสื่อมดวงตาเริ่มเยอะเนี่ยก็แนะนำเป็นสูตรบูแ
กรอบเลย
อ่ะหยุดร้องละ
ถบสีน้ำเงิน
น้ำตาไหลนะน้องไหนเฮีย
ครับ
อ๋อ
ส่วนใครส่วนใครที่แบบว่าต้องการบำรุงดวงตาไม่มีปัญหาดวงตาก็แนะนำ
ไม่
ง่วงแล้วใช่ไหม
เป็นสูตร day สีส้มนะครับบำรุงดวงตาและสมองครับส่วนใครที่มีปัญหาความดันตาเริ่มเยอะเนี่ยก็แนะนำเป็นสูตร black
เดี๋ยวเอาถุงทิ้งไว้เลยได้ไหมเดี๋ยวจะได้ขายให้ได้
แถบสีดำ นะครับ ทุกสูตรถ้าแบบว่าเอ้ยเรากินผิดสูตรเป็นไรไหมจริงๆไม่ได้เป็นไรคือมันเป็นการบำรุงดวงตาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเลือกถูกสูตรก็จะตอบโจทย์กับตัวเองได้มากที่สุด ครับผม
อืม
ต้องบำรุงนะตาเราจะดีคือเวลามันผ่านไปอ่ะอายุเยอะอ่ะอุ้ยพี่ปู่
อุ้ยทำไมมันอยู่ที่แขนอะ
ไปโผล่อยู่ในเสื้อพี่อ้นแล้ว
อุ้ยทำไมสูตรแบล็กมาโผล่ตรงเนี้ย
ไม่เอาจริงนะหนูอะพอหนูรู้สึกว่าหนูเร็วเกินไปไหมอายุสี่สิบแล้วตามันเริ่มมองแบบพร่าแล้วอะ
ไม่เร็วหรอกมันก็เสื่อมตั้งแต่สามห้าแล้วแหละ
อ๋ออ่า
จริงๆสามสิบกว่าๆมัน
บูลลี่ บูลลี่แต่สามห้า
บูลลี่ไอ้นี่ก็
เซ็งมากเลยเนี่ยมา
แต่สักหลังสี่สิบมันเริ่มยาวไง
จริงๆ
โอ้
เอาสามสิบกว่าอาหารมันก็เริ่มย่อยช้าแล้วร่างกายมันถดถอยแล้วเธอ
ใช่ ทุกอย่างคือแบบช้าไปหมดเลยอะเมื่อก่อนนี่กินอะไรก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ก็แบบกินไม่ได้เลย
ช้า จริง
ใช่
อืม
มันถดถอยเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับความถดถอยของร่างกายยังไงให้มันมีความสุขรู้สึกสบายตัวก็ต้องมีวิตามินมี
ใช่
มีตัวเสริมเข้าไป
ดู
แล้ว
ช่วย
ดูมือมือถือเยอะเดย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เดเลยค่ะ
เดย์สีนี้ค่ะ
ครับ
เราจ้องจอกันแทบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ถูกต้องครับคือดวงตามันพิเศษหรือว่ามันแปลกอย่างหนึ่งแล้วกันคือมันไม่สามารถบำรุงด้วยการทาผิวหรือทำอะไรได้มันทำอย่าง
อืม
ใช่ค่ะ
นั้นไม่ได้ไงเราก็เลยต้องกินเข้าไปอย่างเดียว
อืม
ใช่เพื่อบำรุงอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
บำรุงตอนนี้ตาจะสดใสในตอนหน้า
อะไรเดซี่เอาอะไร
ใช่
พี่อ้น
อะไรจ๊ะ ไม่ได้ดูเลยไม่สบายเอายังไงกินยายัง
หาหมอยัง
โอ๊ยฉันก็ต้องดูแลลูกเพจอยู่เนี่ย <laughs> หาหมอยังเอาไงอะปฏิชีวนะ
เออถามเขาก่อนเลย
ปฏิอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อพี่บูเขาชำนาญการด้านเป็นหวัด
เออ
เหมือนลูทีนทั่วไปไหมคะ
อ๋อไม่เหมือนครับของเราจะเป็นลูทีนเอสเทอร์อย่างที่แจ้งไป
ลูทีนเอสเธอคือเป็น
ใช่ก็คือปกติลูทีนเนี่ยมันจะดูดซึมได้ยาก
อืม
จ้ะ
แต่ว่ามันมีความเสถียรที่ค่อนข้างเยอะแต่พอดีเราไปบังเอิญเจอแบรนด์หนึ่งที่เขาเรียกว่าลูทีเจนครับเขาเชี่ยวชาญเรื่องการสกัดลูทีนมากเขาสกัดเป็นลูทีนเอสเทอร์ขึ้นมา
นั่น อืม
ซึ่งมันทำให้ไอ้คำว่าเอสเทอร์นี่แหละครับมันทำให้มันดูดซึมในร่างกายได้ดี
ง่าย ได้ดีขึ้น
ใช่ได้ดีขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้มีงานวิจัยรับรองนะครับเราก็เลยเลือกมาใช้
นะจ๊ะ
นี่บอกเลยว่าคุณภาพนะคะแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนตาแห้งมากทานกี่เดือนเห็นผลคะ
ใช่ ตาแห้งเนี่ยต้องเออโดยปกติลูกค้าโดยทั่วไปก็ทานประมาณ
คุณอันดา
หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับแต่ก็อยากให้บำรุงดวงตาด้วยนะครับไม่ใช่แบบแบบแบบว่าบางคนบอกเฮ้ยทานอย่างเดียวแล้วให้ตาชุ่มชื้นขึ้นแต่เรายังโดนลมเยอะเกินไป
อืม
ต้องป้องกันให้เขาด้วยใส่แว่นบ้างตา
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใส่แว่นสายตาบ้างหรือว่าแบบกันลมบ้าง
ใช่
อ๋อเพิ่งเห็นโอ้
แว่นกันแดดนี่สำคัญเวลาออกข้างนอก
ใช่
ไม่แจ้งเตือน
สำคัญมากสำคัญครับ
อืม นะคะ
ครับใช่
ทานมาสักพักแล้ว
ถูกต้อง
ถ้า
ตาใสขึ้น
ถ้าลูกค้าอยากจะตามไปที่ช่อง TikTok ช่องไหนคะ
โอ้ติดตาม
อืม
เออเป็นเพจชื่อเอ่อ อี ซี โออี
TikTok TikTok TikTok
ซี โอ Thailand ครับ
อี ซี โอ Thailand TikTok
ใช่
อีซีโอ
นะคะ
สะกดยังไงอะคะ
แล้วก็ชื่อแบรนด์คือ บี ที ได้หมดเลยครับ
Herbitia ลองกด
แคปิเทียนะ
H E
ใช่ครับ
คะ
เนี่ยพิมพ์ว่านั้นเลย
R B I T I A
ใช่ครับพิมพ์ตามชื่อแบรนด์ด้านหน้าได้เลย
อ่าเนี่ยมีเขาบอกว่าทานมาสักพักแล้วตาใสขึ้น
ใช่ขอบคุณมากครับ
อ๋อพี่อ้นลูกเพจพี่เนี่ยเขาบอกปวดหัวปวดคอ
เนี่ยแบรนด์ ปวดหัวปวดคอเหรอโอ้พรุ่งนี้ลองนวดคอบ่าไหล่มาแล้วก็ประคบนิดนึงแล้วก็กินปฏิชีวนะอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะหรือ
อ่ะโควิดแล้วล่ะ
บอกทานมาสองกระปุกแล้วดีขึ้นมากๆ
ฉันสั่งยาแล้วล่าสุด
อุ้
เล
ขอบคุณมากครับ
ย
ยเลิศ
อุ้ยลูกค้า
จอประสาทตาเสื่อมทานได้ไหมคะ
น่ารัก
อ๋อทานได้และทานดีครับจอประสาทตาเสื่อมอย่างที่บอกเป็นโรคที่รักษาไม่ได้
ทานได้แล้วทานดี ใช่
อันนี้ถ้าแนะนำทานจอประสาทตาเสื่อมจะแนะนำทานคู่นี้ครับสีน้ำเงินสูตรบลูคู่กับสีดำตัวแบ
คู่นี้
ล็ค
Blue Black นะคะ
ใช่ครับ
เสื่อมแล้วมันเสื่อมเลยจริง
ใช่มันเสื่อมแล้วมันไปเลยครับ
อืม
ใช่
ๆเสียใจอ่ะ
ได้ค่ะ
เราวุ้นเราวุ้นตาเสื่อมหมอบอก
วุ้นตาเสื่อมก็ทานอันนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องบุใช่
Blue Blue
ใช่
มันเสื่อมได้เลยอายุประมาณนี้เสื่อมเวลาหลับตามันจะมีเหมือนเส้นๆดำๆเล็กๆอ่ะ
ใช่
เต็มไปหมด
ใช่
แสดงว่ายังไม่เป็น
ใช่ผมก็เป็น
อ้นเป็นเหรอ
เป็นแล้ว
หกสิบแล้วมันก็เป็นได้อะเนาะ
ฉันร้อยห้าอ่ะ ฉันดูสาวมากฉันอายุร้อยห้า ดีใจจังเลยปีนี้ร้อยหกแล้วยังดูดีอะค่ะ
อุ๊ยพูดจริงปะเนี่ย
ใจค่ะอายุร้อยกว่าแล้วยังหายใจดีก็เลย happy
ครับร้อยหกยังสวยครับ
เฮ้ยขอบคุณพี่หมูและเฮอร์บิเทียค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเอกด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ับ
ทิ้งสูตรความดันไว้ที่คุณปูได้เลย
คุณแม่เป็นต้อกระจกช่วยได้จ้า
ครับอันนี้ไม่ผม
พี่แปด
คุณเจเจได้จ้ะจะบำรุงนะ คุณเอกมอบ คุณเอกก็มอบเป็นพิธีการเลย
ฝากไว้ให้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเอก
ให้พี่เป๊กให้พี่เป๊ก
ขอบคุณนะคะ
อ่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนอ้าวถ่ายภาพ
ถ่ายรูปเอาเอาของมาถ่ายรูปก่อนมา
เอาของออก
เอาเลยค่ะพี่
ใช่จะได้เห็นของ
ยังไงฝากไปติดตามช่อง
พี่เป๊กค่ะ
TikTok เขาด้วยนะคะ
เรียกพี่เป๊กมาถ่ายรูปหน่อย
กาเกาะเกาะเกาะ
พี่เป๊กอยู่ไหน
อิมานิ พัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆสะ
ลูกค้าขอถ่ายรูป
โอ้จบจุ๊บด้วยหอมแก้มด้วยค่ะหอมแก้มด้วย ยิ้มค่ะเพื่อนๆ
ฟัง
เฮอร์บีเทียจ้าบำรุงสายตาหน่อย อุ้ย
ขออีกทีครับพี่เป๊กบอกว่าพี่เป๊กบอกว่ามันบัง
อ๋อพี่เป็กบางอ้าวสามหนุ่มสามหนุ่มอ่ะ คุณแม่เป็นต้อวงกบช่วยได้ไหมคะ
ต้ออะไรคะ
ต้อวงกบ
มันมีเหรอ
ไกลๆต้อกระจกจ้ะ
อ๋อบลูครับบลู
มีครับไม่ได้อยู่ ซ้าย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางอ้าไก่มาแล้ว ส่วนนี้ฉันจะได้กินไก่ต้มน้ำปลาแล้วใครแย่งไก่ต้มน้ำปลาวันนี้ขอให้คงนังตายอย่างชอลามางหน้างางเลย ฉันนอนหลับตา
ครับ
เอามาฝากพ่อ
สวัสดีค่ะ
เออเอาให้
เอาแบล็คให้ลุงเอหนึ่ง แค่นี้ค่ะ พ่อ
สวยรู้เลยว่าจะเป็นแบบตรุษจีนใช่ไหม
บู
น้อง
เอออันนี้
เอาปิดปากด้วย
วาวกลับแล้วเพราะพรุ่งนี้น้องวาวต้องไปอุดรจ้ะ เป็ดไก่มาแล้วเพื่อนเพื่อน
โอ้
เฮ้ย
เป๊ก